เจ็บใช่ไหมพี่ใหม่ร้องไห้เลย
แสบมาก
มันจะบวมใช่ไหมคะพรุ่งนี้น่าจะลด
ปลาแรงมากเลยครับ
ใช่ไหมหัวแตกเลยโอ้พี่ใหม่ก่อนเอาโอ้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 
คนตุยเลย
นี่นะคะทุกคนเกิดเหตุฉุกเฉินใช่ไหมพี่ใหม่ใครทำพี่ใหม่คะร้องไห้เลย
น้องน้อย
ธันวานะคะธันวาขว้างก้อนหินใส่พี่ใหม่นะคะ
เรือ
แตกไหมพี่ใหม่ขอดูหน่อย
เป็นห่อเลือด
มันเป็นห่อเลือดใช่ไหมถลอกเลย
มันบวมเข้ามาน่ะ
ใช่ เจ็บใช่ไหมพี่ใหม่ร้องไห้เลย
แสบมาก
เช็ดก่อนเช็ดก่อน เป็นไงบ้างเกลลี่ เกลลี่สงสารพี่ใหม่ไหมลูก
สงสาร
สงสาร เมื่อกี้เราไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหมคะ อยู่ๆน้องธันวาขว้างเลยใช่ไหมลูก อ๋อ ไหนเอาตัวดีไปไหนแล้ว ธันวาไปไหนแล้ว ตามหาธันวาสิ ไปดูสิ พี่ไม้เป็นไงบ้างพี่ไม้ เห็นพี่ใหม่โดนทำร้าย
ปลาแรงมากเลยครับ
ใช่ไหม หัวแตกเลย
หัวแตก
ถลอกเลยเลือดไหลเลยนะคะ
ใช่ครับมันขึ้นห่อเลือดครับ
ใช่ใช่ นี่ค่ะ ตัวดีของเราธันวาครับ ทำพี่ใหม่ใช่ไหม ธันวาทำพี่ใหม่เหรอครับ บอกคุณแม่ก่อนธันวาทำพี่ใหม่เหรอ ขอโทษพี่ใหม่หรือยัง ขอโทษพี่ใหม่ก่อนเร็ว ไปโอโอพี่ใหม่ก่อน เอาโอโอโอ โอโอนะ พี่ใหม่พี่ใหม่นี่มันพี่เกล <laughs> ไปโอพี่ใหม่ อันนี้พี่เกลเร็วๆธันวาเร็ว
หาใหม่มา
เรารู้ว่าน้องไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะ ไป
หาใหม่มา
ไปหาพี่ใหม่เร็วหาพี่ใหม่เร็ว หาพี่ใหม่นะ
หาใหม่มา
อ่ะ นี่ดูชัดๆนะคะ ทุกคนพี่ใหม่ มันจะบวมใช่ไหมคะพรุ่งนี้น่าจะลดนะ
มาหาใหม่มาไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธมาหาใหม่มา
อ่ะ
โอ้ใหม่ไม่โกรธ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ทีหลังห้ามทำนะเราไม่หยิบก้อนหินปาคนอื่นนะลูกเข้าใจไหม
พาดูนี่ดิ พาดูนี่ดิ
นี่ถ้าไม่ใช่พี่ใหม่เป็นคนอื่นนะ เป็นลูกบ้านอื่นนี่แย่เลยนะคะ
แย่
ใช่ไหมน้องธันวา เดี๋ยวเขาจะเอาเรื่องเราเลยนะลูก ขอโทษครับเรียงขอโทษครับพี่ใหม่ก่อน โอ้โห น้ำตาคอ น้ำตาคอ ไม่เป็นไร
อ๋อ
อ่า ขอโทษแล้ว ขอโทษหรือยัง
ขอโทษแล้ว
ขอโทษแล้วนะ ห้ามทำนะ ห้ามทำอีกนะลูก เข้าใจไหมครับ เออ ไปขี่จักรยานเล่นเลย อ่ะ นี่นะคะ หลังจากกอดกับน้องธันวาแล้วเป็นไงบ้างพี่ใหม่ ตอนนี้โนไหม
ไม่เป็นไร no
โนใช่ไหมคะเดี๋ยวก็หาย
มามาเลย
นู่นนะคะธันวาก็กอดพี่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะคะ เราก็ต้องระวังระวังตัวด้วยเด็กน้อยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะขว้างอะไรใส่เราตอนไหนนะคะ มารอบนี้เราก็สอนน้องธันวาเรียบร้อยแล้วเนาะ หวังว่า อนาคตจะไม่มีแบบนี้เนาะพี่ใหม่เนาะ
ใช
ถ้ามีอีก่ต้องจัดการแบบจริงจังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปทำคนอื่นเนี่ย
ใช่
จะวุ่นวายยิ่งกว่านี้นะทุกคนไปโอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปกันนะคะ เรื่องอะไรนะ เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ